ตือนกฎกติกากันหน่อยครับเทียบฟอร์มอายุครับยี่สิบเก้า ยี่สิบสามครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กับหนึ่งร้อยแปดสิบไทยนั้นใช้กติกาใช้ร่างกายประทะนะครับ แล้วอาวุธนี้ดุดันทุกลูกครับ ไม่มีข้อจำกัดนะครับสังเวียนนี่ครับศอกงัดแล้วสับคืนมัน ก้าวแล้วแทงจิ้มลำตัวโอ้ย หนักๆทั้งนั้นนะครับไม่ใช่เบาๆนะครับของ อยู่กับเด็ดมวยเดือด มันระทึกใจขนาดไหนตามไปลุ้นกันครับ
โอ้โหหมัดซ้ายเต็มหน้าครับแรมโบ้โดนไปแล้ว วิกเตอร์อัลเมดาจิ้มลำตัว เตอร์ ตัดคืน โอ้โหสับมาสับคืนเลยครับ อือหืองัดศอกซ้ายสูง แหมละกลัวซะที่ไหนครับวิกเตอร์อัลเมดาครับยิ่งโดนยิ่งเดิน ขยับเข้าไปโอ้โหเข่าลอย แหมแต่ดูเหมือนว่าทำเท่าไหร่แล้วก็วิกเตอร์อัลเมดาไม่สะเทือนนะครับ
อ่าครับพับนอกพับในทัดแล้วแม่แต่ว่าโดนวิกเตอร์เอาคืนครับ อืม
ไปจังๆ
อ่าครับ ต้องนึกถึงกวนอูเลยครับต้องนึกถึงกวนอูครับมาแล้ว แต่อย่าโอ้ยซ้าย
ยังลุยเหมือนเดิมครับโอ้โหศอกงัดศอกสับ แรมโบ้ว่ายังไงครับเดินเข้าหารับอาวุธ กอดวงในไล่แขนฟันไม่ฟันครับอือ
ใครจะหล่นครับโอ้โหสะบัดศอก
สับล่าง
ดูครับยืนโอ้
โอ้โหหมัดขวาครับโอ้โห
ย โดนจนได้ครับ เจอขวาเข้าไปเอียงแล้วครับ
โอ้เต็มกกหูเลยครับหมัดนี้
เลยครับ แรมโบ้ ชีวิตตกขีดแดงซะแล้วลงล่าง หลอกลงล่างจิ้มลำตัว โอ้โอ
โอ้โห
้ย่อลงมาอีกทีครับ ไหวไหมโอ้โหพลาดเชือกครับไม่ไหวครับเจอ โอ้ยลูกนี้ก็เลือดมาแล้วนะครับ โอ้โหโดนแต่ละทีอย่างที่เรียนไว้ครับกรามที่แม่น่าจะร้าวแล้วครับปวดครับ นี่ครับโอ้โหโดนเข้าไปครับ คว่ำเลยครับทีเดียว ดึงจังหวะแล้วตบซ้ายจิ้มขวาครับนี่ชุดสองครับไม่ไหวครับ รูดเลยครับตบ จิ้มครับ ตบด้วยกำปั้นนะครับไม่ใช่ตบแบบแบมือครับไม่ครับ เปี้ยงเข้าไปอีกหมัดหนึ่งดาบสอง เด็ดขาดมากครับ โอ้ยลูกนี้ก็ เลือดมาแล้วนะครับ โอ้โหโดนแต่ละทีอย่างที่เรียนไว้ครับกรามที่แม่น่าจะร้าวแล้วครับปวดครับ นี่ครับโอ้โหโดนเข้าไปครับ คว่ำเลยครับทีเดียว ดึงจังหวะแล้วตบซ้ายจิ้มขวาครับนี่ชุดสองครับไม่ไหวครับ รูดเลยครับตบ จิ้มครับ ตบด้วยกำปั้นนะครับไม่ใช่ตบแบบแบมือครับไม่ครับ เปี้ยงเข้าไปอีกหมัดหนึ่งดาบสอง เด็ดขาดมากครับ